ข้อ 2 เศษ3ส่วน8กับเศษ1ส่วน2เราจะทำการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ โดยการเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ การเปรียบเทียบเศษส่วนให้สังเกตตัวส่วน ตัวส่วนเป็น 8 กับตัวส่วนเป็น 2 ยังเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวส่วนไม่เท่ากัน 8 กับ 2 จำนวนใดน้อยกว่ากันคะ 2 เราจะทำการเปลี่ยน 2 ให้เป็น 8 2 คูณอะไรจะได้ 8 คะ 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 ดังนั้นเราต้องนำ 2 คูณ 4 เพื่อที่จะให้ได้ส่วนเป็น 8 นะคะ ตัวส่วนคูณด้วย 4 ตัวเศษก็คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วยจำนวนเดียวกัน ก็คือคูณด้วย 4 เราก็จะนำเศษ1ส่วน2คูณด้วยเศษ4ส่วน4ทำการคูณตัวส่วน 2 คูณ 4 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8ทำการคูณตัวเศษ 1 คูณ 4 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 4 คูณกันแล้วได้เศษ4ส่วน8เศษ1ส่วน2ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของส่วน 8 ก็จะได้เศษ4ส่วน8เศษ3ส่วน8กับเศษ4ส่วน8นะคะ ตัวส่วนเป็น 8 เท่ากันแล้ว ดูตัวเศษเลยค่ะ 3 เป็นยังไงกว่า 4 คะ 3 น้อยกว่า 4 ให้สังเกตนะคะ น้อยก็คือแหลมๆเล็กๆมาทางน้อย จำนวนที่มากกว่าก็ปากกว้างๆนะคะ ข้อ 2 เศษ3ส่วน8น้อยกว่าเศษ1ส่วน2 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ